ไปฝั่งยุโรปนะครับ แล้วก็อเมริกาออสเตรเลียก็จะเห็นเลยนะครับว่าเรามีโลกเหมือนกัน แล้วก็ในภาพรวมเนี่ย เรายัง ช่วงปี 2000 คือ
เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน คณะสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย นำโดยนายปริเขต สืบสหการ ผู้อำนวยการจัดการแข่งขันเจ็ตสกีนานาชาติ King's Cup Jet Ski World Cup ได้เดินทางเข้าพบนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เพื่อประชุมหารือและขอความร่วมมือเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเจ็ตสกีนานาชาติ โดยมีรองนายกเมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ด้วยสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย กำหนดจัดการแข่งขันเจ็ตสกีนานาชาติ King's Cup Jet Ski World Cup ณ ชายหาดจอมเทียนเมืองพัทยา ในการนี้ทางสมาคมและบริษัทเอเชียนมัลติสปอร์ต จึงได้ขอเชิญเมืองพัทยาร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-17 ธันวาคม 2566 ที่บริเวณหาดจอมเทียนเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ด้านนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา กล่าวว่า ถือเป็นเรื่องน่ายินดีที่จะมีอีเวนต์การแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติมาจัดขึ้นที่เมืองพัทยา เพราะนอกจากนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาเที่ยวชมกิจกรรมการแข่งขัน และนักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันมากกว่า 40 ชาติ ชิงชัยกันในการแข่งขันกว่า 20 รุ่นแล้ว นอกจากนี้ก็ยังจะมีครอบครัว ทีมงาน และผู้ติดตามมาด้วยอีกจำนวนหนึ่ง จะทำให้ช่วยส่งเสริมบรรยากาศ และกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ช่วงเดือนสุดท้าย ปลายปี 2566 ของเมืองพัทยา ให้มีความคึกคักมากขึ้นได้เป็นอย่างดี
แมคโครอะไรพวกนี้ครับก็ทุกภาคให้เห็นว่าเนี่ยเป็นความใจดีของเมืองพัทยา ที่ทำให้ประชากรเนี่ยไม่ต้อง
ปีนี้คาดว่านักกีฬามา จากกี่ประเทศผู้เข้าร่วมชมเท่าไหร่ตอน on-site
ผมคิดว่ามีราคาโดยแพง ส่วนผู้ชมในสนามเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ ประมาณ 5,000 คนครับใน 4 วัน อันนี้ผมเรียน นี่คือนักกีฬา นะครับ1,800 คน แล้วก็ผู้ชมประมาณ สัก4,000 คนประมาณ
มีช่างภาพ
ใช่ครับ
สื่อมวลชนมี
ใช่
ต่างๆของเข้ามาเพียบเลยครับนี่คือผู้ติดตาม
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็
มันใกล้เคียงเดิมครับ ก็ประมาณ รวมหมดเนี่ยประมาณ 13-14 ล้านนะครับ
บาท
บาท
อากาซ่าใช่ไหมครับ ให้การสนับสนุนเรามาตลอดนะฮะเวลาที่เลี้ยงนักกีฬาประมาณ 200-300 คนเนี่ยที่เคยเชิญ
ประมาณว่า เราไม่เคยทำมาก่อนเราก็ไม่มั่นใจว่าจริงเหรอเขาจะเอารับสัญญาเราจริงเหรออะไรเงี้ยครับ สุดท้ายพอ ตอน
แล้วภายในปีนี้จะมี
ผมว่าน่าจะมีพิธีเปิดนะครับ
แต่คนนอก มีใครที่
46 ชาติครับ
แล้วกี่ประเภทอะครับ
การแข่งขัน20 รุ่นครับ
20
ใช่ครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.